สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาเมษราศีเมษนะครับให้ผลในช่วงของเดือนเมษายนนะครับอาจจะมาช้านิดนึงเนาะต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าภารกิจเยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าอาจจะหายเป็นช่วงไปนะครับแต่ว่าก็หลังสงกรานต์เนาะก็กลับมาเจอทุกท่านเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าภารกิจก็ยังเยอะอยู่นะครับเพิ่ง ผ่านเรื่องค่อนข้างถามว่า crisis ไหม crisis สำหรับโดนะครับอาจจะเยอะนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแต่ก็มาเจอทุกท่านละ คลิปนะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกด Like กด Shar กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆนะครับสามารถก๊อปชื่อช่องของโดนะครับแล้วก็ไป ก๊อปแล้วก็ search หาได้เลยนะครับ ก็สำหรับในภาพรวมเนาะอาจจะมาช้านิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นในช่วง week สุดท้ายของปีนะครับว่าเอ้ week สุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาอัปเดตกับทุกท่านนะครับอยู่แล้วเป็นประจำเนาะ นะครับก็ ใกล้ละนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ละนะครับก็ภารกิจของโดหลายๆอย่างเนาะถ้าเริ่มลงตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมาเจอทุกท่านแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับชาวราศีเมษเนาะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ จริงๆต้องบอกก่อนว่าดาวใหญ่ย้ายด้วยเนาะเออย้ายมาทับตัวท่านเลยนะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับก็ค่อนข้างส่งผลในหลายๆอย่างแน่นอนนะครับซึ่งพอเปิดจากหน้าไพ่ปั๊บโดเห็นได้ชัดว่า บางคนมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนงานชัดมาก นะครับซึ่งไพ่ใบแรกนะเซอร์ไพรส์มากเลยอันนี้สับแล้วนะครับแล้วก็ เรียงให้นะครับเพราะถ้าเกิดมานั่งรอการสับไพ่ของโดก็อาจจะใช้เวลานานเนาะสิบเหรียญขึ้นมาโดกำลังมองว่าในหลายๆคนน่ะกำลังเข้าสู่ภาวะของการที่ ความมั่นคงกำลังมาเยือนอืม เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำอะไรที่เคยรอคอยมานานก่อนหน้านี้นะมีโอกาสที่จะได้มีก้าวไม้เท้าขึ้นมาด้วยโดกำลังมองว่าในหลายๆคนอาจจะรอคอยในเรื่องของอาการตกเบิกบ้างการการสมัครงานการเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะผันตัวไปทำธุรกิจบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าจริงๆไพ่เดทขึ้นมาเนาะในเรื่องของ connection โดกำลังมองว่า partner หุ้นส่วนเนาะ กำลังมองว่าอย่างนี้คือ โดกลับมองว่าเป็นเรื่องดีในบางคนนะมีในเรื่องของการเปลี่ยน คู่ partner หุ้นส่วนอืม ในหลายๆคนมีโอกาสเปลี่ยนในเรื่องของคู่ partner หุ้นส่วนเช่นบางคนอาจจะเบื่อและกิจการนี้หรืออยากเปลี่ยนสายงานได้เลยบางคนอาจจะผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัวเลยอย่างที่บอกเพราะว่าในเรื่องการเงินคือดีมากๆนะครับแล้วบางคนมีในเรื่องของการเริ่ม chapter ใหม่ๆเริ่มธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับเจ็ด เอ่อ เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่ามันต้องเหนื่อยก่อนนะมันต้องเหนื่อยก่อนโดเห็นหลายๆคนน่ะ ของชาวเมษเนาะจากหน้าไพ่ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนค่อนข้างกระหายความสำเร็จอย่างมากนะครับบางคนน่ะมีในเรื่องของการที่แบบไม่โอเคกับที่เดิมนะครับหลังจากที่มัน เอ่อมันอยู่ตรง จุดนั้นมานานนะครับจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดมานานต้องบอกแบบนี้เลยนะครับบางคนอาจจะด้วยผลจากดาววินาศเนาะดาววินาศก็ย้ายไปก่อนหน้านี้ละตั้งแต่ มีนานะครับก็ทั้งดาวเสาร์ด้วย <laughs> ดาวเสาร์ก็ย้ายย้ายมาย้ายมาอยู่ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอยู่ตึ๊ดๆเดี๋ยวนะ ย้ายมาอยู่ลาภะอืม คือถามว่าบางทีต้องอ่านคือด้วยความที่โดถูกฝึกมาจากพื้นฐานกำลังวันเนาะแล้วก็ พื้นฐานกำลังวัน แล้วก็ด้วยศาสตร์ตัวเลขด้วยบางอย่างนิดๆหน่อยๆเป็นเบสิกพื้นฐานเพื่อที่ว่าจะใช้อ่านประกอบเป็นพื้นฐานของโหราศาสตร์ไทยแหละแต่โดก็ไม่ได้เก่งโหราศาสตร์ไทยจ๋าขนาดนั้นเพราะโดตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาเน้นที่ไพ่เป็นหลักเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คงมีคำถามแหละเออทำไมไม่ลองศาสตร์อื่นบ้างโดรักไพ่โดสะดวกแบบนี้นะครับเออต้องบอกแบบนี้เนาะอย่างที่บอกครับว่าปัญหาส่วนใหญ่คุณค่อนข้างกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะอืมแต่ไม่ต้องห่วงครับการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาแล้วเนาะ ซึ่ง คุณกลัวผลที่ตามมาคุณกลัว consequences นะครับก็คือ ต้องการคือกังวลน่ะรู้เลยว่ากังวลแพนิคในเรื่องของผลคือเราเราแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ไหว หลายๆคนเป็นแบบนี้เนาะคือโดเข้าใจนะเพราะด้วยความที่แบบถ้ายิ่งเราตั้งต้นอะไรสักอย่างอย่างยิ่งคนที่แบบตั้งต้นในเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยก่อนมันต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ดีประมาณนั้นเลยคุณก็อยากให้คนกลับมา กลับมามีผู้อุปถัมภ์กลับมีคนเมตตากลับมีคนมาอุ้มชูคือก่อนหน้านี้อาจจะหนักมานานเนาะอืม สำหรับชาวเมษแต่หลายๆอย่างอ่ะคุณอยากให้มันโฟลว์มันบรรเบาตัวลงหรืออยากได้รับการยอมรับมากขึ้นอยากมี connection ที่ดีมากขึ้น อยากรู้สึกว่าทำอะไรแล้ว ทำอะไรแล้ว สะดวกคล่องเออ นั่นคือความคาดหวังลึกๆนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมันลงตัวดีละแต่มันจะเสียอยู่แค่เรื่องไม่กี่เรื่องบางคนมีในเรื่องของความรักด้วยต้องบอกแบบนี้นะครับอาจจะทำให้สะดุดในเรื่องของงานหรือเรื่องอื่นๆด้วยเนาะมันก็อาจจะทำให้ สาหัสสากรรจ์พอสมควรสำหรับชาวเมษนะครับก่อนหน้านี้เนาะสิ่งหนึ่งที่โดขอเลยนะคืออย่าใจร้อนแล้วก็ความคาดหวังในบางอย่างเนาะอืมระวังนิดนึงในเรื่องของการที่แบบเราอยากลงทุนอะไรที่ผิดประเภทอะเอออันเนี้ยอันเนี้ยต้องระวังคือบางคนนะอยากทำธุรกิจส่วนตัวก็จริงแต่ ธุรกิจบางอย่างบอกใครไม่ได้อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะสิ่งหนึ่งที่เห็นคือบางอย่างอาจจะบอกใครไม่ได้อาจจะเป็นธุรกิจลับๆต้องบอกแบบนี้นะครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็ อาจจะต้อง อืม จะเรียกว่าไง อย่างน้อยที่สุดอะ ถ้ามันไม่เสี่ยงข้อกฎหมายทำไปเถอะ เออ เอางี้ดีกว่า แต่ถ้ามัน มันเสี่ยงก็ ขอให้ดูดูดีๆนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน ดูดีๆ ขอให้รัดกุมนะครับ ต้องบอกแบบนี้ คือไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำนะ แต่ จะบอกว่าไงดี คือบางงานบางอย่างมันต้องรักษาความลับเข้าใจใช่ไหมครับ คือไม่ได้บอกว่าให้คุณไปยุ่งกับข้อกฎหมายไม่ใช่ บางอย่างยิ่งถ้ามันเป็นในเรื่องของต้องรักษาความลับเนี่ย อย่างงานดูบางอย่างมันก็ต้องเป็นความลับนะ เห็นแบบเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคืออาจจะต้อง รู้จักที่จะบอกใครไม่บอกใครเก็บได้ก็จะดีนะครับ แต่บอกเลยว่าคุณค่อนข้างเป็นดาวเด่น โดดเด่นมากในสายงานของคุณ แล้วบอกเลยว่ามีผลต่อการเงินแน่นอน และบางคนอย่างที่โดบอกเลยมีในเรื่องของการเปลี่ยนไปทำธุรกิจจริงๆ ในเรื่องของการงานมีเอ่อมี Ace of Cups ขึ้นมา บางคนมีโอกาสได้งานใหม่เริ่มต้นงานใหม่นะครับ บางคนได้เริ่มธุรกิจด้วยซ้ำอันนี้แปด เหรียญเนาะ แล้วก็จะมีเก้าถ้วยขึ้นมานะครับ The Star ขึ้นมาไพ่สวยทั้งนั้นเลยนะ เอาจริงๆ Ten Knight of Pentacles นะครับ ไม่ใช่หน้าไพ่สวยนะ หน้าไพ่โดสวยอยู่แล้วนะครับ ไม่สวยจริงโดไม่คัดเลือกมานะ ต้องบอกแบบนี้ <laughs> นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า เออสำหรับชาวเมษนี่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องงานนี้เนาะ มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามีแล้วมีโอกาสได้ คิดว่าน่าจะได้จริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับอีกนะครับ ในส่วนของพื้นพื้นอันนี้เนาะ ถ้าอ่านในเชิงสัมพันธ์กับไพ่เนาะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เราสับสนด้วยไง เพราะฉะนั้นเออไม่แปลกใจ ต้องบอกก่อนว่าไม่แปลกใจ แต่ถ้าได้งานจริงขอแสดงความยินดีกับชาวเมษด้วย มีโอกาสที่จะได้งานใหม่จริงๆนะครับ อืม Six of Cups ในเรื่องของการเงินเนาะ อ่า ในเรื่องของการเงิน Ace of Pentacles Ace of Cups เนาะ สิ่งหนึ่งที่ขอบอกก่อนเลยก็คือในเรื่องของการที่ The Sun เอ่อ ก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าเกิดมีการดิวในเรื่องของการเงินที่อาจจะช้าเกินไปหรืออะไรก็ตามอ่ะ โดว่าจะได้คืนนะ อย่า แต่คือเรื่องนึงคืออย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลงทุนอะไรโดยที่เราไม่รู้ อืม หรือเรา เราไม่ชัวร์ เราไม่มั่นใจ หรือเป็นการที่แบบ เออ ทำไปก่อน ลงทุนไปก่อน วางไปก่อน วางตังวางมัดจำอะไรไปก่อน แล้วมานั่งรีเช็คตัวเองทีหลัง อันนี้ไม่เอานะ ไม่ควร ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะเหมือนกับว่ากว่าจะได้กลับคืนมาค่อนข้างยากนะครับ จริงๆการเงินไม่ได้มีปัญหาละ อาจจะมีในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือบางคนนะมีในเรื่องของการให้ยืม มีสองแบบนะ แบบที่ว่ารอการยืมการยืมและการคืนเนี่ย บางคนที่รอคืนเนี่ยก็มีโอกาสจะได้คืนนะครับ แต่ถ้าเพิ่งให้ยืมเนี่ยยาก ได้คืนยากต้องบอกแบบนี้บางคนเสียไปกับงานเฉลิมฉลองบางอย่างเนาะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาใหม่นะครับต้องบอกแบบนี้ อ่ะต่อนะบางคนมีในเรื่องของการที่ใช้เงินไปกับการเข้าสังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อตังค์ไว้สักนิดนึงนะครับสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับของชาว เมษเนาะโรคพฤติกรรมนะครับมี The Magician ขึ้นมาปวดหัวไมเกรน เอ่อ อาการของภาวะทางอารมณ์อ่ะเป็นเป็นหายหายนะครับความเครียดสะสม มี นะครับ เอ่อแพ้บางอย่างด้วยนะ แล้วก็มีท้องผูก ก้อนเนื้อต้องดูดีๆนะครับ มีอะไรอีก อืมแพ้เกสรดอกไม้ภูมิแพ้มีนะครับ Queen of Wands ขึ้นมาแพ้ขนสัตว์แพ้ขนแมวสายตานะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ Ace of เอ่อ Ace of Swords ขึ้นมาเอาติดมาสองใบเลยนะครับแล้วก็โรคที่เกิดจากความรักเนาะก็ต้องดูดีๆหรือโรคอาจจะเป็นหวัดนะในกรณีเบาๆคืออาจจะเป็นหวัดหรือเป็นแบบ ไข้อะไรเงี้ยอืม ไข้หวัดอะไรเงี้ยแล้วก็การทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปเพราะเดือนนี้บอกเลยว่าคุณใจร้อนมากนะครับบางคนกระหายความสำเร็จมากจริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็บทสรุปนะครับก็คือดูกลับมองว่าเป็นเรื่องดีอ่ะเป็นเรื่องดีถ้าเกิดว่าคุณไม่ใจร้อนไม่ผลีผลามจนเกินไปหรือไม่ลงทุนอะไรผิดเกินเพศจนเกินไปเนาะพอขยายออกมาอืมปัญหาบางอย่างมันก็ บางอย่างอยากให้คุณรู้จักรู้จักเติบโตรู้จักนิ่งให้เป็นนะครับอืมแล้วมีในเรื่องของการงานการเงินที่มันดีขึ้นจริงๆคุณจะเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นจริงๆนะครับซึ่ง โดเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวเมษนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะโอเคเอาล่ะมีความสุขมากๆนะครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็มีความสุขตลอดทั้งเดือนแล้วกันนะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนาะเดี๋ยวโดจะเปิดของพฤษภาให้นะครับแต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับขออภัยจริงๆที่มาช้านะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับชาวเมษสวัสดีครับบ๊ายบายครับ